ยิ่งใหญ่ได้กุศล วัดตาลเจ็ดช่อ ขอเชิญร่วมทำบุญเททองหล่อ พระประธานวิหารจัตุรมุข งานประจำปีปิดทองไหว้พระ วัดตาลเจ็ดช่อ ตำบลตลาดกรวด อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง 7-9 กุมภาพันธ์ 57 นี้ เวลา 7:09 นาทีพิธีเทวาภิเษกโดย พราหมณ์แสวงสังทอง จากเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี วันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ วันมหาพุทธาภิเษกเวลา 15:09 นาทีพระสงฆ์ 9 รูป เจริญพระพุทธมนต์เวลา 16:39 นาทีทำพิธีเททองหล่อ พระสมเด็จองค์ปฐมหน้าตัก 59 นิ้ว พิธีพุทธาภิเษกโดย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากทั่วฟ้าเมืองไทย อาทิ หลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน หลวงพ่อแมนวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้ หลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาติ หลวงพ่อตีวัดหูช้างนนทบุรี พระอาจารย์ตีเล็ก ปัญญาสาโร วัดเขาสุนโม จังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อคงวัดเขากลิ้ง จังหวัดเพชรบุรี หลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์พิษณุโลก พระราชสุวรรณเวที เจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เจ้าวาดวัดต้นสน พระราชสุธรรมาภรณ์เจ้าคณะอำเภอป่าโมก เจ้าวาดวัดป่าโมกวรวิหาร พระสิทธิพัฒนาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เจ้าวาดวัดชัยโยวรวิหาร พระครูวิสุทธิชัยคุณ เจ้าคณะอำเภอชัยโย เจ้าวาดวัดมหานาม พระครูปริยัตยาธิคุณ เจ้าคณะอำเภอท่าเรือ เจ้าวาดวัดสตือ และขอเชิญนมัสการสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหุ่นขี้ผึ้งใหญ่ที่สุดในโลก ทุกคืนสนุกกับรำวงย้อนยุค ดวงตะวันคอมโบ
หนุ่มๆคนไหนถ้ายังว่างยังโสดจะขอก็รีบขอนะจ๊ะ
ต้องรู้ก่อนว่าสินสอดเท่าไหร่ถึงจะไปขอได้
ไม่จำกัดอายุจ้ะ
โอ้ย
ภาพยนตร์เม้งวิเศษฟิล์ม
They need to give Americans a figure they can rally behind.
ทุกคืนชมมหรสพมากมาย 7 กุมภาพันธ์ลิเก เด็กกำพร้าวัดตาลเจ็ดช่อ
เจ้าทรชนคนชั่ว แม่ทำมาพูดชี้ชุย เธอเจ้าควายทุยขาทาง ออกไปไกลๆเลยเจ้าอย่ามาดังผิดที่
8 กุมภาพันธ์ลิเก แพรทองเพชรรุ่งเรือง
จะชมลิเกไทย ยุคไฮเทค อย่าลืม พระเอก แพรทอง
9 กุมภาพันธ์ชมคอนเสิร์ตสุดมัน กล้วยอาสยาม
คนหมดใจ รั้งให้ตายก็ไปอยู่ดีร้องไห้นอนตาย ตรงนี้ เธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ
ทุกคืนชมภาพยนตร์จอใหญ่ ฉายหนังชนโรง ชมฟรีตลอดงาน
The enemy will be watching.
อย่าลืมพบกันในงานทำบุญเททองหล่อ พระประธานวิหารจัตุรมุข งานประจำปีปิดทองไหว้พระ วัดตาลเจ็ดช่อ ตำบลตลาดกรวด อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง 7-9 กุมภาพันธ์ 57 นี้ สอบถามโทร 081-763-3061 ยิ่งใหญ่ พลาดไม่ได้